ตรงไหนโน้นนี่
เต็มแล้วอ่ะอยู่
เต็มหมดเลย
อืม
โอ้
โอ้ตอนทำทนายยิ้มแล้ววันนี้
ไม่ไม่ใช่
อ้าวทำไมไม่ใส่จานเดียวกันเนี่ย
ทำสุภาพทำกับข้าว
ยากแล้ว
อันนี้ทำไมไม่ใส่จานเดียวกันข้าวเนี่ย
เขามันคนละสีแล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอกอันนี้มันจานผลไม้เป็นจานข้าว
ก็ไม่ทราบเพราะอะไรเรามาครั้งแรกเราก็ใส่จานเล็กเลย
ภาคหลายเนาะ
ไม่เป็นไร
ข้าวอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเทใส่จานนี้เอา
ข้าวใส่แล้วนะเออใส่ใส่ในหม้อเดี๋ยวเราจะไปเอากาแฟในรถมา จะเพิ่งถวายด้วยขอสองสองนาทีนะคะ
ได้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 
เดี๋ยววิ่งไปรถแป๊บ
จะรีบไปไหน
เสรีทำงานค่ะ
งาน
จ้า อ้าว
ผิดจานนั่น
มันเป็นอะไรผิดจานแล้ว
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
เบิ้ลเลย
เบิ้ลเลยผิดจานก็เบิ้ลไป
มันได้ทำถั่ว
เอามีหมดทุกอย่างแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
แซลมอน
เอาวันนี้หยุดงานเหรอวันนี้
ค่ะ ช่วงนี้หยุดวันพุธค่ะ
อ๋อหยุด มีเวลามาขับรถจากบ้านมากี่นาที
ชั่วโมง
ชั่วโมงเลย
เดียว over speed มีตลอดทาง
ปิดลิง
บางวันก็รถบางวันก็รถติดนะ
ไม่มานะ
ยังไม่เสร็จในกุฏิยังไม่ตรวจตรวจข้างนอก
ท่านไอ้นี่เอาไว้น้ำพริกเอาไว้ให้ท่าน
แล้วแต่บางอาทิตย์ บอกไม่ถูก
ก็ไม่เคยได้มาเพราะอะไร
อืม
มันอยู่ไกลน้ำมันน้ำมัน
อยู่ไหนอะตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหน
ก็อยู่เทมป้า
อยู่แทมป้าก็ไม่ไกลนะแทมป้านะ
ก็ประมาณยี่สิบกว่านาที
แทมป้าถือว่าใกล้สุดแล้วนะ
สี่สี่นี่
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
กัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
มาประเคน
โอ้
สาธุพร้อมกัน
สาธุ
เตรียมที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำน้ำออนที่กรวดน้ำมาด้วย ไม่นั่งข้างบนนะนั่งพื้นนะ
นั่งข้างบนนะนั่ง
นั่งข้างล่างนะลุกขึ้นไม่ไหวนะ
ตั้งใจ
ล้มไป
ตั้งใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมังคิปเมวัสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรกปยาเวราโสกาสาจุจปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยเสติธนังลาภังโสติปปยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะตวายนามาทายนามันตนายนาวิโภสนายายาวะเทวาอิมัสสกายสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุขหายาเอติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ลูกไหวป่ะ
สัพพเวรมเตกันตัวเนพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ สาธุสาธุ
เอาเอากินกินข้าว
ยอมแต๋ว